That boy is Benihana.
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนอยDaivoเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็กลับมารีวิวรถของตัวเองอีกแล้วนะครับเป็นครั้งที่2นะครับที่รีวิวคันนี้นะครับแต่ว่ารอบแรกรีวิวไปในชุดสีที่เป็นแบบเดิมนะแต่ว่ารอบนี้เราทำการเปลี่ยน fairing ใหม่ทั้งหมดเลยทั้งคันเลยให้เป็นคาร์บอนทั้งคันเลยนะครับผมก็อยากให้ดูรอบรถก่อนละกันนะครับผมนี่ครับชิ้นแรกก็ เปลี่ยนหัวแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็น part อันนี้คือ part จากนอกทั้งหมดเลยนะครับผม ก็จะเป็นของนอกหมดเลยจะไม่มีงานไทยเลยนะครับ ก็ นี่ครับรวมๆด้านหน้านะครับก็ประมาณนี้ นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นข้าง ก็จะเป็นยาวตั้งแต่ตรงนี้เลย ยาวจนถึงข้างล่างเลยนะครับผม ที่เป็น pure คาร์บอนนะครับแล้วก็จะมีชิ้นนี้ ชิ้นตรงนี้มันก็แยกมาอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคาร์บอนนะครับของแต่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้ก็ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่ เป็นลายมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งคือตรงนี้หลายชิ้นมากนะครับตรงนี้เป็นครอบเฟรมนะครับครอบเฟรมก็เป็น pure คาร์บอนนะครับก็มันทำให้เวลาขี่เนี่ยมันไม่ร้อนขานะครับผม ก็ช่วยได้เยอะนะตัวนี้เพราะว่า R1 เนี่ยมันก็ขี่ไกลๆบางทีมันก็ร้อนนะ หรือรถติดก็จะร้อนประมาณเปท้ายตรงนี้เหมือนกันเปท้ายตรงนี้มันไม่มีคาร์บอนก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็จะร้อนเวลาขี่นะครับถังก็เป็นครอบถังทั้งอันเลย ครอบทั้งอันเลยถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันจะแบ่ง2ชิ้นคือชิ้นตรงนี้ชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นถังชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เราครอบถังโครเมียมเข้าไปเลยก็คือข้างในยังเป็นสีเดิมนะครับก็เป็นสีเงินเงินสีโครเมียมเหมือนเดิมเราก็ครอบไปเลยทั้งอันนะครับผม นี่ให้ดู ใยคาร์บอนข้างในหน่อยนี่ทางนี้ ให้ดูใยคาร์บอนตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็นงานนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงาน vacuum ทั้งหมดเลยนะครับนี่ตรงนี้ ซึ่งมันจะเบาบางเป็นพิเศษนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเราก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเบาะเดิมของมันก็คือมันเป็นคาร์บอนอยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยเราใส่แค่ปีกเพิ่มเข้าไปตรงนี้ซ้ายขวานะครับ เพื่อให้มันแบบรับกันนะสวยงามนะครับคาร์บอนเหมือนกันนะครับผมก็สั่งนานมากนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้ บังโคลนหลังก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันของเดิมมันจะเป็น พลาสติกธรรมดานะครับผมถ้าต่ำลงมาอีกก็จะเป็นตัวนี้ ครอบ swing arm นะครับครอบ swing arm ตัวนี้ก็สั่งนานเหมือนกันนะครับ จากนอกเหมือนกัน ก็นานพอสมควรนะครับผมแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นปีกของเกียร์โยงนะครับ ปีกเกียร์โยงฝั่งนี้กับฝั่งซ้ายจะไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปีกเกียร์โยงแต่งนะครับ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสายเบรกหลังโดยไม่ต้องมีกระปุกเลยนะครับผมคือไม่ต้องเปลืองกระปุกเอาไว้ไล่เบรกง่ายๆน้ำมันเบรกง่ายๆนะครับ ตรงนี้ คือใช้งานง่ายมากนะครับผม ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยน่าจะเป็นท่อนะครับ ท่อก็จะเป็นท่อ pure carbon เหมือนกันนะครับผมท่อตัวนี้จะไม่มีขายนะครับผมซึ่งผมผลิตมาใช้ของผมเองนะครับคือ limited นะครับผมคือไม่มีขาย สั่งมาทางเพจก็จะไม่มีขายครับ เพราะว่าก็ตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนตัวสีไทเทเนียมที่เคยทำไปเลยนะครับ ก็ที่มีขายอยู่ทุกวันนี้ก็จะเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้จะเป็น pure carbon นะครับคือสั่งทำพิเศษ คือโรงงานทำให้แค่ใบเดียวนะครับผมก็ไม่ได้ผลิตเพิ่มนะครับผม ก็คันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูชุดข้างหน้าดีกว่า ชุดข้างหน้าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม ตัวนี้ที่เลือกเป็นเบรกนะครับก็จะเป็นเบรก ที่เขาเรียกว่าลอสซี่นะครับผม แต่ว่าตัวนี้จะพิเศษคือมันจะเป็นหมุดเงิน ถ้าเป็นลอสซี่เนี่ยมันจะเป็นหมุดทองนะครับ แต่ว่าอันนี้เราเป็นหมุดเงินนะครับผม ก็จะเป็นหมุดเงินก็จะเป็นเหมือนของมาเควสนะครับที่เคยพูดไปหลาย ๆ คลิปนะครับ ก็ตัวนี้กั้นเบรกมันก็จะพิเศษที่ว่าเวลาล้มปึ้ง มันก็จะงอได้เนี่ยพอล้มไปแล้วปึ้งเราล้มไปใช่ไหมก้านก็จะพับนะครับทำให้เบรกไม่พังนะครับผมก็ก้านจะพังแทนแต่ว่าก็ดีกว่าลูกสูบตรงนี้พังนะครับผมก็ตัวนี้ก็ สบายครับนี่ ช่วยได้เยอะนะครับผมตรงนี้ก็ ประกับตรงนี้ก็เปลี่ยนแค่ปลอกนะครับผมแต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นลวดนะครับผมลวดตรงนี้มีไว้ทำไมก็คือเวลาเราบิดไปบางทีหมดปลอกอ่ะหมดปลอกบ่อยๆหลายๆรอบหลายๆรันอย่างเงี้ยบางทีไอ้ปลอกตรงเนี้ยมันเปื่อยแล้วมันจะหมุนตามมือ เพราะฉะนั้นเราต้องล็อกด้วยลวดเข้าไปด้วย เพื่อให้มันแบบ เหนียวแน่นอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ตอนแข่งนะ ซึ่งมันสำคัญมากเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเป็นปลอกเดิมเนี่ยมันจะหมุนตามมือเลย เพราะว่าเวลาเราเร่งแบบ เราไม่ได้ขี่แบบขี่นุ่มนิ่มนวลเนี้ยเราแบบกระแทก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 เงี้ยบางทีมันหลุดได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอิตาลีเหมือนกันครับเวลาล้มมันก็จะพับแต่ว่านี่แข็งหน่อยเดี๋ยวต้องไปคลายออกหน่อยเนี่ยอันนี้ก็จะพับเหมือนกันเวลาล้มมันก็จะพับปึ๊บขึ้นไปนะครับก็ทำให้ เบรกไอ้คลัตช์เราไม่เสียนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เราไม่ต้องมีลวดเพราะว่าฝั่งนี้เราไม่ได้บิดไงเรา เอาไว้แค่เกาะไว้โหนเฉยๆเวลาเราจับเราก็จับแบบนี้นะเราไม่ได้ขี่แล้วจับแบบนี้นะตอนที่เราแข่งเราก็จับแบบนี้จับแบบ V shape แล้วก็แทงศอกลงมาอย่างนี้ถ้าเราจับอย่างเงี้ยมันจะแทงศอกไม่ได้แต่ถ้าเราจับอย่างเงี้ยมันจะเนี่ยนะศอกมันจะขยับได้นะมันก็ง่ายดีนะครับแล้วก็ต่อมาตรงนี้จะเป็น pit lane นี่หลายคนถามนะครับ pit lane ตรงนี้นะครับปุ่มแดงๆไม่ใช่ปุ่มไนตัสนะอันนี้เป็น pit lane ก็คือสมมุติว่าเวลาเราออกหน้า pit เนี่ยมันก็จะจำกัดความเร็วอยู่ที่60คือมันจะไม่ให้เร็วเกินกว่า60นะครับผมแล้วก็ตอนที่เครื่องมันยังไม่ร้อนเนี่ยเรากดเปิดปุ่มเนี่ยรถก็จะเบิ้ลเองโดยอัตโนมัตินะครับทำให้แบบเวลา เรา warm รถหรืออะไรเงี้ยเราไม่ต้องมานั่งเบิ้ลเองก็คือเปิดไว้แล้วมันก็เบิ้ลให้พอถึงรอบที่อุณหภูมิมันโอเคปุ๊บมันก็ดับนะครับตัวนี้ก็มีประโยชน์มากในการแข่งนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นช่วงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น part คาร์บอนเหมือนกันนะครับตรงนี้จะมืดหน่อยนะแสงไม่มีตรงนี้ก็จะเป็นที่ รับกล่องของ ECU นะครับตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนเลยกันไว้เรียบร้อยเพราะว่าเวลาล้มเนี่ยไอคาร์บอนมันจะได้รับแรงกระแทกอันเดิมมันเป็นพลาสติกนะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันชิ้นซ้ายขวามันมาด้วยกันนะตรงนี้เนี่ยมาด้วยกันซ้ายขวานะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Quick Shifter Quick Shifter ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Quick Shifter ชนิดพิเศษก็คือมันสามารถ up down ได้ก็หมายความว่าปกติเราเข้าเกียร์ ขึ้นเกียร์ปกติอ่ะขึ้นเกียร์ปกติเราก็เข้าได้เลยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเวลาลดเกียร์ ไม่ต้องกำคลัตช์ก็คือลดเกียร์ได้เลยโดยไม่ต้องกำคลัตช์แบบขับไป พอยกคันเร่งปุ๊บตึ้ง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 นี้ได้เลย โดยไม่ต้องกำคลัตช์เลย ตัวนี้จะเป็นพิเศษแล้วก็เกียร์โยงตัวเนี้ยจะเป็นเกียร์กลับด้วย เพราะว่าเกียร์กลับก็คือมันจะเหมาะสำหรับการแข่งในสนาม ก็เวลาเรานอนโค้งอยู่เงี้ยเราจะไม่ค่อยมีแรงงัดงัดขึ้นอย่างเงี้ยเวลาเราจะเข้าเกียร์ 3ออกจากโค้งเงี้ยสมมตินอนโค้งมาเกียร์2แล้วเราจะงัดเกียร์3เนี่ยเราไม่มีแรงงัด แต่เราจะมีแรงตบลง เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นเกียร์กลับ เวลาออกจากโค้งเราตบ3ปุ๊บแล้วเร่ง จุดออกเนี่ยมันก็จะช่วยได้ แต่ถ้าเราเป็นงัดเนี่ยเราจะไม่มีแรงงัดไอ้ตัวนี้ก็สำคัญสำคัญหมดเลย นะครับผมโช้คตัวนี้ก็จะเป็น Öhlins นะครับ ก็จะเป็น Öhlins ไฟฟ้าสามารถปรับได้บนหน้าจอนะครับผม ก็ตัวนี้ปรับง่ายครับ ถือว่าปรับง่ายเพราะว่ามันปรับได้บนหน้าจอเลยก็คือ เราออกไปขี่มาเอ้ยเราออกไปขี่แล้วเราก็จะรู้ว่ามันแข็งหรือมันอ่อน เราก็มาปรับได้บนหน้าจอเลยมันง่ายมากก็ปรับระดับ 1 2 3 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ดีมาก นะครับผมต่อมาก็จะเป็นพวกโซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์โซ่ก็จะใช้เป็นของ RK นะครับผมตัวนี้นะครับผมแล้วก็สเตอร์นะครับจะเป็นของถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ จำไม่ได้ว่ะ ของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ ใช้นานแล้วเหมือนกันสเตอร์พี่น้อยก็จะเป็นสเตอร์ที่ว่ามันทดอัตราเร่งขึ้นมาเพราะว่าเวลาขี่ในสนามเนี่ยเราต้องการอัตราเร่งในรอบต้นจัดๆนะฮะเวลาเร่งเพราะฉะนั้นสเตอร์พี่น้อยก็จะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาปกตินะครับเวลาลดเกียร์ก็จะลดก็จะกระชากกว่าปกติ engine เครื่องก็จะเยอะกว่าปกตินะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นที่บังโซ่นะครับ ในการแข่งขันนะถ้าไม่มีตัวนี้เขาไม่ให้ลงเลยนะครับหรือว่าผิดกฎกติกาเลยนะครับตัวนี้คือตัวบังโซ่นะครับเพราะเวลาโซ่หลุดโซ่มันขาดเนี่ยไอตัวนี้มันจะทำให้มันไม่ตี มันจะได้ออกพรวดไปข้างหลังเลยแต่ว่ามันจะไม่กระเด็นออกซ้ายขวาอะไรประมาณเนี่ยไอตัวนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนนะครับก็จะเป็นท่อระบาย น้ำอะไรพวกนี้ที่ว่ามันทำให้อันเดิมมันจะเป็นแบบเป็นยางปกตินะฮะมันก็จะ ยุ่ยนะครับเวลาร้อนมากๆน้ำร้อนมากๆมันก็ยุ่ยนะครับแล้วก็กันล้มตัวนี้เราก็ใส่กันล้มของ GB Racing นะครับก็กันล้มได้ดีมากนะครับเวลาล้มแข้งเคิงอะไรก็ไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่าดีมากแล้วต่อมาข้างหน้าก็ใต้แผงคอนะครับลืมบอกไปว่ามันมีการสะบัดอยู่ข้างใต้แผงคอนะครับรุ่นนี้มันจะเป็นอยู่ข้างใต้แผงคอนะถ้าเป็น รุ่นอื่นหรือพวก Z900 หรืออะไรพวกนี้มันจะอยู่ข้างบนหมดเลยคือจับบนแผงคอนะครับแต่ตัวนี้จับอยู่ข้างล่างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบเบรกด้านล่างนะครับด้านหน้านะครับคู่หน้าก็จะเป็นปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มเดิมมันดีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกข้างในเป็น Nexter ตัว Race นะครับก็จะเป็นตัวแข่งซึ่งมันจะเทียบเท่ากับ Z04 เกือบได้เลยนะครับผมซึ่งมันเหนียวมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโช้คหน้านะครับ Öhlins นะครับก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันสามารถปรับได้บนหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเช็คระดับโช้คนะครับเวลาเราขี่ไปเราก็จะปรับไว้ข้างบนใช่ไหมแต่เวลารอบต่อไปอ่ะ เราจะปรับรู้ได้ไงว่าโช้คมันยุบเยอะยุบน้อยไอ้ตัวเนี้ยโช้คมันก็จะดันตัวเนี้ยลงมา อ่ะฮะถ้าอยู่ประมาณตรงเนี้ย ถือว่าโช้คกำลังดีแต่ถ้ามันมิดเกินไปเงี้ยแสดงว่าโช้คมันนิ่มเกินไปนะมันจะย้วยเพราะฉะนั้นอยู่ประมาณตรงเนี้ยจะดีช่วงยุบของโช้คนะครับก็สำคัญแล้วก็จานเบรกนะครับสำคัญเหมือนกันจานเบรกก็ตัวนี้ไม่ได้ขี่นานมันขึ้นสนิมแล้วแต่ว่าพอขี่ไปเดี๋ยวไอ้สีสนิมมันก็ออกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจานแบบ floating นะครับก็จะคือขยับได้นะครับ ช่วยในการเบรกในโค้งแล้วก็ยืดหยุ่นแล้วก็การระบายความร้อนได้ดีกว่าจานเบรกเดิมมากๆเลยนะครับตัวนี้คือ top speed มา270 280เนี่ยเวลาเบรก อาการ fade เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับสำหรับจานเบรกกับผ้าเบรกตัวนี้นะครับผม ตะกี้ลืมบอกไปว่าบังโคลนหน้าก็เปลี่ยนนะครับ เอ้ยบังโคลนหน้าเป็นบังโคลนหน้าเดิมนะครับของ R1M เลยนะครับผมก็ ส่วนใหญ่ที่พี่นอยใส่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญนะครับ อันไหนที่ไม่สำคัญพี่นอยก็จะไม่ค่อยใส่เท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็น save ตัวรถด้วย แล้วก็ save ตัวคนขี่ด้วยนะครับ ก็ เอาว่าใช้งานง่ายนะครับ ตอนที่แข่งนะครับ ตอนที่แข่งก็ระบบก็จะมีประมาณนี้ไม่ต้องทำเยอะเหมือนพวกรถเล็กๆ 400 หรือ 300 อะไรเงี้ยที่ต้องเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนแผงคอเปลี่ยนเบรก เปลี่ยนหลายอย่างทำเครื่องทำนู่นทำนี่ตัวพันเนี่ยคือมันสามารถทำได้เลย คือไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่เปลี่ยนอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆก็สามารถแข่งได้นะครับ ก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงตัวท่อของตัวใหม่นะครับ Daivo HP นะครับ ก็มีขายนะ แต่ว่าเป็นตัวสีไทเทเนียมนะครับ ตัวคาร์บอนนี้ไม่มีขายนะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันเลยดีกว่ามา เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เบิ้ลในนี้มัน เหม็น เหม็นควันท่อนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็จะได้ให้เสียงมันคล้ายๆแบบท่อปลายยาวของที่รถแข่งนะครับ ถ้าตัวนี้ใช้ที่บุรีรัมย์ก็จะค่อนข้างเห็นผลดีนะครับ ในช่วงทางตรงนะครับ ก็แนะนำนะครับผม แต่ถ้าใครชอบสายลั่นๆแบบตัวเดิมตัว CQB ตัว DV46 เนี่ยก็ ใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยขี่สนุกท่อสนุกอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเอาไปขี่ในสนามอาจจะสู้ปลายพวกนี้ไม่ได้นะครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับตัว Daivo HP นะครับก็มีขายนะครับมีเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ รถของพี่นอยนะครับ R1M นะครับก็อนาคตเดี๋ยวจะทำลายนะครับเป็นลายอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นลายคล้ายๆกับสีรถคันนี้ก็ได้อาจจะมีแซมสีเขียวเข้าไปเพื่อให้มันเข้ากับ รถวีลแชร์พี่นอยนะครับผมก็ยังคิดลายไม่ออกนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ตัวนี้เป็น full carbon ทั้งคันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเราทำลายนะครับ ก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับผมว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็อยากจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว R1M คันนี้นะครับผมตัวนี้อาจจะไม่ R1M ละเพราะว่ามันไม่ใช่ชุดสี R1M นะครับแต่ว่าตัวรถมันก็ยังเป็น M อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย
Oh.